สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะพี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยของวันที่ 22 ธันวาคม 2568 เนาะก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุปของวันที่ 21 กันนะคะ แล้วก็ฟังคำเตือนกันก่อน ก่อนอื่นเลยไปฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันเลยนะคะ พี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางที่แอดให้ไปเนาะ แอดให้วิ่งรูดไปที่ 4 2 5 นะคะ เน้นไปที่ 4 มาดูในรอบแรกกัน รอบแรกก็คือรอบเฉพาะกิจ 531 ล่าง 06 แอดหลุดไป ในหน่อยกาชาดนะคะ 641 ล่าง 50 41 เด่นที่ 4 วิ่งรูดที่ 4 เน้นไปที่ 41 มาตรงๆ ส่วน 50 นั้นวิ่งรูดที่ 5 มาจับคู่หลุดนะคะ ในรอบพิเศษ 757 ล่าง 53 นะคะ เด่นที่ 5 วิ่งรูดที่ 5 มา 57 มาตรงๆตัวที่แอดเน้น ส่วน 53 มาวิ่งรูดนะคะ ในรอบพิเศษนะ 036 ล่าง 75 มา 2 หน่อยเลยนะคะ พี่บีจ๋ามา 2 หน่อยเลยตัวที่แอดเน้น ในรอบ VIP 117 ล่าง 01 อันนี้แอดก็หลุดไปเนาะ ก็มาใน 3 หน่อยนะคะ ตัวที่แอดเน้นแบบเข้า 2 หน่อย พิเศษกับปกตินี้ ปังกันไปนะ ได้ค่ากับข้าวกันไหมเนาะพี่น้องจ๋าขอให้ได้นะคะ ต้องมีคนได้แหละตัวที่แอดเน้นให้นะคะ ก็ยินดีด้วยนะ ตามกันต่อเลยแล้วกันนะคะ กับสูตรมัดรวมนะคะ วันนี้ขอให้มาขอให้ปังขอให้ได้ค่ากับข้าวทั้งลาวทั้งหน่อยเลยเนาะ มาดูกันนะคะ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมแล้วนะคะแอดฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะ ฝากรับชมคลิปแอดให้จบนะคะ กดไลค์นะคะ เปิดการมองเห็นให้แอดด้วย ไม่แชร์ก็เปิดแค่รับชมให้จบนะคะ มาดูตัว เด่นกันแอดเขียนผิดช่องนะคะ เดี๋ยวใส่ตรงนี้นะ เด่นวิ่งรูดในวันนี้แอดให้ไปที่ 9เด้อพี่น้องจ๋า4 แล้วก็ 2 นะ เด่นที่ 9 เด่นที่ 4 เด่นที่ 2 แต่ว่าสายวิ่งสายรูดแอดเน้นไปที่ 9 นะคะ ใครจะจับชุดวินใน 3 ตัวเด่นนี้ได้เลย นะคะ 3 ตัวเด่นนี้ เนาะตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ ก็จะมี 96 98 47 48 นะคะ ส่วน 2 นั้นแอดให้ไปที่ 27 92 นะคะ มาดูตัวที่แอดเน้นกันฮานอยนะคะ แอดให้แค่นี้เนาะ ใครชื่นชอบก็ค่อยตามแล้วกันเป็นสูตรการคำนวณมีเข้าไม่หลุด แต่ว่าก็โอเคนะ ยังเข้าต่อเนื่องปังทุกวันนะคะ มาเด่นที่ 9 นั้นแอดเน้นไปที่ 98 สำหรับท่านที่ไม่ชอบ 98 นะคะ กลับหัวเป็น 68 ส่วนเด่นที่ 4 นะคะ 48 เด่นที่ 2 ให้เน้นไปที่ 27 อ่ะ จดไว้แคปไว้สำหรับแนวทางของแอดในวันนี้นะคะ แอดก็ขอให้ PPFC ทุกๆท่านนะคะเฮงๆรวยๆกันทุกๆคนเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ